อง
ชื่อชัชสรัญ สุรติลังคกุลค่ะ อายุ 45 ปี ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 52/10 หมู่ 7 ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อนหน้านี้ ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ ก่อนหน้านี้เมื่อปี 50 ก็ได้รับการตรวจจากคุณหมอสายันโดยบังเอิญ คุณหมอสายันให้ระวังว่าจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดี ก็เลยเรียนคุณหมอว่าเป็นแล้ว คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ต้องระวังเรื่องมะเร็งเต้านม แต่ก็ยังเฉยๆอยู่นะคะ เพราะคิดว่าตัวเองแข็งแรงดีคงไม่ได้เป็นอะไร หลังจากนั้นอีกประมาณ 6 เดือน ก็ไปตรวจเมมโมแกรมอะค่ะ เจอก้อนประมาณ 3-4 เซน เริ่มเจ็บแล้วนะคะ คุณหมอก็ขอผ่าตัดเอาก้อนนั้นออกที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะ ตอนนั้นอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ เอาก้อนเอาไปตรวจ ผลปรากฏว่าเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่2ต่อระยะที่3 คุณหมอก็ plan ที่จะ ตัดทั้งเต้านมออกนะคะ แต่ก็ได้ไปรับการรักษา ต่อที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติกรุงเทพมหานครค่ะ ไปรับคุณหมอสั่งเคมีบำบัดทันทีค่ะ เคมีบำบัดชุดแรก 4 เข็ม ชุดที่2อีก 4 เข็ม แล้วก็ต้องผ่าตัดเต้านมออกระหว่างให้เคมีได้ 3 เข็มในชุดแรก คุณหมอนัดผ่าตัดเต้านม วันที่ 25 ธันวาคม 2550 ค่ะ ปรากฏว่าเชื้อมะเร็งลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้ว 2 ต่อม ก็เลยต้องตัดออกทั้งหมด 19 ต่อม นะคะ หลังจากนั้นก็กลับมาให้เคมีต่ออีก 1 เข็ม ครบ 4 เข็มในชุดแรก หลังจากนั้นก็ต่อเคมีชุดใหม่ อีก 4 เข็ม แต่รับได้เพียงเข็มเดียว คือรับได้เพียงครั้งเดียว ร่างกายรับเคมีไม่ไหว เม็ดเลือดขาวลดลงเหลือ 800 แล้วก็ อ่อนเพลียมาก ลุกไม่ไหว ต้องให้ น้ำเกลือแล้วก็ให้ เลือดด้วย งั้นก็เลยขอยุติการให้เคมี มารับการรักษากับคุณหมอสายัน ซึ่งช่วงรักษากับเคมีครั้งแรกอะนะคะ ก็ยังต้องมาปรับ การรักษากับคุณหมอสายันโดยตลอด ซึ่งทำให้ร่างกายเนี่ยฟื้นตัวเร็วมากในการที่จะไปรับเคมีในช่วงต่อไป จนครบ 4 เข็มนะคะ แต่ช่วงที่2ที่รับได้เข็มเดียวเนื่องจากว่าร่างกายไม่ไหวจริงๆ แล้วก็คุณหมอก็สั่งฉายแสง ก็ไม่ได้ฉาย คุณหมอให้ สั่งเรื่องฮอร์โมน มาชนิดรับประทาน ซึ่งต้องรับประทานต่อเนื่องกัน 5 ปีก็ไม่ได้รับประทานนะคะ ยุติตั้งแต่ เข็มแรกของชุดที่2 ไม่ได้ให้เคมีแล้วก็ไม่ได้รับประทานฮอร์โมน ปรับกับคุณหมอสายันมาโดยตลอด จนกระทั่งครบ 1 ปีแล้วค่ะ ผลการตรวจเลือดทุก 3 เดือนที่กลับไป follow up ผลการตรวจเลือดเป็นปกติมาทุกครั้งค่ะ จนครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ผลการตรวจเลือดยังเป็นปกติค่ะ